Moneta Markets แอปพลิเคชันซื้อขายสำหรับ iOS และ Android เริ่มเทรดแบบมืออาชีพ สัมผัสอนาคตของการเทรดออนไลน์ เข้าถึงกว่า หนึ่งพัน ตลาดได้ทุกที่ทุกเวลา เทรดตลาด Forex ดัชนี ตลาดหุ้น ซี เอฟ ดี สินค้าโภคภัณฑ์ เช่นทองและเงิน และก็เทรดคริปโต ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนสามารถเทรดได้ คุณสามารถเทรดตลาดทั่วโลกได้ในพริบตา แอป Moneta Market มีเครื่องมือและระบบเรียนในตัว ช่วยให้คุณรู้การเทรดได้ง่ายๆ พร้อมการวิเคราะห์ตลาดรายวัน และกราฟที่แม่นยำ ช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ติดตามข่าวที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาด รายงานเชิงลึกแบบมืออาชีพ เริ่มเทรดได้ภายในไม่กี่นาที เปิด Account ได้ง่ายๆ แล้วรวดเร็ว ฝากเงินทันทีไม่มีค่าธรรมเนียม สัมผัสการเข้าถึงตลาดโลกแบบไร้ขีดจำกัด ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เข้าถึงเครือข่ายคัดลอกการเทรดอันดับหนึ่ง เลิกคัดลอกนักเทรดมือโปรกว่า หกพัน ราย ติดตามเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้สูงสุด และตรวจสอบพอร์ตของคุณได้ตลอดเวลา สร้างพอร์ตกลยุทธ์จากเทรดเดอร์ระดับโปร พูดคุยแชร์ไอเดีย รับคำแนะนำจากโปรเทรดเดอร์ในที่เดียว Moneta Markets.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Moneta Brief News นะครับ ประจำเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับผมอาจารย์ณัฐนักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ Moneta นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ารายการนี้นะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาในการชักชวน ชี้นำหรือเชิญชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ นักลงทุนจะต้องศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับ เช้าวันนี้นะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ตัวเลขเศรษฐกิจและก็ข่าวสารทางปัจจัยเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ เราไปดูในฝั่งของเช้าวันนี้นะครับ จากทางคุณจิมไวคอฟนะครับ เป็นนักบรรณาธิการนะครับ ยี่สิบห้ากว่าปีนะ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องของสินค้าโลหะมีค่านะครับ ประจำของ Kitco News นะครับ โดยเช้าวันนี้นะครับ คุณจิมไวคอฟเนี่ยเขาพูดถึงการปรับตัวลงของแร่โลหะเงิน แล้วก็แร่โลหะทองคำนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นเขาบอกว่าราคานะครับทองคำนะครับ แล้วก็แร่โลหะเงินนะครับ ปรับตัวลดลงต่ำสุดนะครับในรอบ สาม สัปดาห์ โลหะมีค่าได้รับแรงกดดันจากการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่แข็งแกร่งนะครับ ตกอยู่ในกลุ่มของนักลงทุนที่วิตกกังวล เกี่ยวกับนโยบายการเงินของสหรัฐนะครับ ราคาทองคำในเดือนธันวาคมล่าสุดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับ มาที่ราคา สามพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ ส่วนราคาแร่โลหะเงินของเดือนกันยายนนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสามหนึ่ง ดอลลาร์ มาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นการปรับตัวลดลงนะครับ เมื่อเทียบแบบในช่วงของจุดที่มีการรายงานนะครับ ตัวเลขนะครับ ของ จี ดี พี นะครับ แล้วก็ตัวเมื่อคืนนะครับ มีการรายงาน จี ดี พี กับตัว เอ่อ เอ พี Non-Farm นะครับ โดยเขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะครับ ขยายตัวในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ในไตรมาสที่สอง ฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จากการที่หดตัวนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง และสูงกว่าที่คาดการไว้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อคืนก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่เอ่อมี การหดตัวนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อคืนปรับตัวฟื้นขึ้นนะครับ โดยบอกว่าเศรษฐกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับ ได้รับแรงหนุนจากการชะลอตัวการนำเข้า ท่ามกลางความวุ่นวายทางการค้าที่ยังคงดำเนินอยู่นะครับ การฟื้นตัวส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการนำเข้าที่ลดลงอย่างมากหลังจากการเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสแรก ซึ่งเชื่อมโยงกับการกักตุนสินค้าที่เกี่ยวข้องกับภาษีศุลกากร การใช้จ่ายของผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ในช่วงไตรมาสที่สองนะครับ แม้จะมีการลงทุนทางเศรษฐกิจและการส่งออกที่ลดลง อาจจะชดเชยการเติบโตบางส่วน การใช้จ่ายของผู้บริโภคที่วัดผ่านการใช้จ่ายเพื่อบริโภคส่วนบุคคลอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ไอ้นี้เขาพูดถึงตัวเลข พี ซี อี นะครับ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกคน พี ซี อี จริงๆรายงานค่ำคืนนี้ แต่เมื่อคืนมันเป็น ชุด พี ซี อี ที่ออกมาพร้อมกับตัวเลข จี ดี พี นะครับ ก็คือ Personal Consum- อ่า Consumption นะครับ Expenditure นะครับ มันก็คือปรับตัวขึ้นมานะครับ จากมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แม้จะเป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ และสูงกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างมีนัยสำคัญจากไตรมาสที่หนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นตัวเลข พี ซี ที่มันออกมาพร้อมกับชุดของ จี ดี พี นะ ยังไม่ใช่ตัวเลข จี ดี พี ที่เป็นประมาณการเงินเฟ้อส่วนบุคคลที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็เป็นการรายงานว่าทองคำทำไมถึงปรับตัวลงเมื่อวานนะครับ ก็ จี ดี พี ออกมาบวกนะครับ เติบโต ขึ้นถึงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้านะครับ ที่ชะลอตัวลงไปสู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุให้ดอลลาร์แข็งค่านะครับ แล้วก็ราคาทองคำปรับตัวลง อ่ะ เราไปดูผลการประชุมเฟดเมื่อคืนนะครับ ในฝั่งของ Kitco นะครับ รายงานโดยคุณนิวคิตเทนเซนนะครับ เขาบอกว่าราคาทองคำนะครับร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบการซื้อขายนะครับ หลังจากที่คุณเจอโรมพาเวลนะครับ ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ยืนยันอีกครั้งว่าธนาคารกลางจะไม่รีบลดอัตราดอกเบี้ย ส่งผลให้คาดการณ์การผ่อนคลายนโยบายการเงินในเดือนกันยาลดน้อยลงก็คือเดือนกันยาเนี่ยแกก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆผมก็ยังไม่ได้อยากลดนะ เพราะต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจเป็นแบบเดือนต่อเดือนนะครับ ตามที่คาดการไว้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยลงมตินะครับคงอัตราดอกเบี้ยไว้แต่การตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนั้นนะครับไม่ได้เป็นเอกฉันท์โดยคุณมิเชลโบแมนและคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับสองสมาชิกคณะกรรมการนะครับอ่าเขา ไม่เห็นด้วยนะครับโดยสนับสนุนการลดดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า จุดพื้นฐานนะครับก็คือ ยี่สิบห้า basis point นะครับ ในแถลงการนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกานะครับก็คือระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงในช่วงครึ่งปีแรกนะครับอย่างไรก็ตามพาเวลตั้งข้อสงสัยว่าแม้จะมีการชะลอตัวดังกล่าว ตลาดแรงงานกิจกรรมของผู้บริโภค และก็เศรษฐกิจโดยรวมนะครับยังอยู่ในสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ แม้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะทรงตัวในช่วงแรกโดยมีแนวรับอยู่ที่ราคา สามพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเมื่อคืนหลังจากการประกาศดังกล่าว แต่การขาดอ่าการขาดการคาดการณ์นะครับล่วงหน้าของพาเวลก็คือพาเวลเขาบอกว่า เอ่อในช่วงกันยาก็ต้องดูแบบเดือนต่อเดือนนะครับดูไปเรื่อยนะครับแกก็ยังไม่ได้บอกว่าจะลดนะครับ ทำให้เกิดแรงขายนะครับรุนแรง แล้วก็ราคาทองคำในตลาดโลกล่าสุดเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ราคา สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ปรับตัวลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้ที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามตลาดยังคงมีความกังขานะครับ การคาดการณ์ลดอัตราดอกเบี้ยลงในระหว่างแถลงการณ์ของพาเวล โดยเครื่องมือนะครับ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะครับ ระบุว่าตลาดขณะนี้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะครับ ถึง มีเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเดือนกันยา เทียบกับความเป็นไปได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยของการแถลงก่อนการแถลงข่าวนะครับ ก็มุมมองของนักลงทุนก็เปลี่ยนไปนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพอเขาปรับมุมมองนะครับลงก็ทำให้ในเรื่องของความชัดเจนนะครับ ทางเศรษฐกิจมันปรับตัวลงตามนะครับ ก็เป็นที่มานะครับว่าทำให้หนึ่งเลยก็คือ นักลงทุนก็เปลี่ยนมุมมองว่าเฟดเนี่ยกันยาเนี่ยอาจจะไม่ลดอัตราดอกเบี้ย แต่ต้องไปติดตามอีกทีก็คือในการประชุมแจ็คสันโฮนะครับในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าเฟดเนี่ยได้รับข้อมูลจากธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกเนี่ยว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยต่อเฟดก็อาจจะต้องมีการเร่งเหมือนปีที่แล้วเลยพอแกประชุมแจ็คสันโฮเสร็จปุ๊บแกก็ไปเร่งลดดอกเบี้ยในช่วงอ่า ช่วงช่วงปลายไตรมาสที่สี่นะครับ ของของปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นก็รอดูการประชุมแจ็คสันโฮอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงจะเป็นถึงจะบอกได้ว่ากันยาจะลดหรือไม่ลดนะครับ ต่อไปไปดูฝั่ง ซี เอ็น บี ซี กันบ้างนะครับ มีการเขียนรายงานนะครับ การบรรลุอ่าไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องของ China นะครับ ก็คือตัว พี เอ็ม ไอ นะครับ เพิ่งออกเมื่อเช้านะครับ เขาบอกว่ามาตรวัดอย่างเป็นทางการของจีนนะครับ ไปดูข่าวสารกันนะครับ บอกว่ามาตรวัดอย่างเป็นทางการของจีนสำหรับกิจกรรมการผลิตเมื่อวันพฤหัสนะครับ ชี้ให้เห็นถึงการหดตัวที่แย่กว่าที่คาดไว้ในเดือนกรกฎาคม ท่ามกลางการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและความตึงเครียดด้านการค้าของสหรัฐอเมริกาที่ยังคงดำเนินอยู่ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสาม ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ตามการสำรวจของรอยเตอร์นะครับ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตอย่างเป็นทางการของจีนอยู่ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ ซึ่งสะท้อนถึงการหดตัวมากกว่าการขยายตัวนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายน ข้อตกลงสงบศึกจะสิ้นสุดลงในกลางเดือนสิงหาคม ตัวแทนจากสองประเทศนะครับ เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ได้ยุติการประชุมที่กรุงสต็อกโฮล์มในสัปดาห์นี้ โดยที่ไม่ได้ประกาศขยายระยะเวลานะครับ ข้อตกลงซึ่งเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคน คือต้องรอทรัมป์นะครับ ในเรื่องของข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับ มันยังมีระยะเวลาถึงวันที่ สิบสอง ก็คืออีกประมาณ week นะครับ อีกประมาณ week นึงเลยนะครับ เพราะวันนี้มันคือวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะ ก็ยังเหลือประมาณอีก week week ถึงสอง week เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูใกล้ๆนะครับ ว่าทรัมป์จะขยายให้จีนไหม ผมว่าขยายแหละนะครับ เขาคงไม่ทำให้เกิดความตึงเครียด เพราะช่วงนี้มันเป็นการไล่เจรจาทุกประเทศเริ่มดีขึ้นหมดแล้วนะครับ จีนก็เศรษฐกิจหดตัวนะครับ ในช่วงเช้านี้ก็ทำให้หยวนอ่อนค่าก็ยังหนุนราคาของค่าเงินดอลลาร์ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นราคาทองคำในช่วงเช้าที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ว่าจะปรับตัวลงต่อได้ ต่อไปเราไปดูการปิดดีลนะครับ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับตัวเกาหลีใต้นะครับ ก็จะทำให้เรื่องของการส่งชิปเข้าไปขายที่สหรัฐอเมริกา น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ หุ้นในฝั่งเกาหลีใต้ก็น่าจะบวกเพิ่มขึ้นนะครับ เราไปอ่านเลยนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐนะครับ ประกาศเมื่อวันพุธว่าวอชิงตันเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงการค้าอย่างสมบูรณ์นะครับ กับกรุงโซล โดยกำหนดอัตราภาษีศุลกากรแบบครอบคลุมสำหรับสินค้าส่งออกของประเทศไปยังสหรัฐอเมริกาไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อตกลงนี้หมายความว่าภาษีนำเข้าจะลดลงจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเรียกเก็บนะครับ ตามที่ทรัมป์เนี่ยเขาขู่ไว้นะครับ ในจดหมายที่ส่งไปให้ในตัวของเกาหลีใต้นะครับ ภาษีนำเข้ารถยนต์แล้วก็ส่งออกประเทศที่กำหนดไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ทรัมป์ยังโพสต์นะครับในแพลตฟอร์ม อ่า Truth Social ของแกนะครับว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะมอบเงินจำนวน สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ให้กับสหรัฐอเมริกาเพื่อการลงทุนที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็เป็นการควบคุมนะครับ อ่า และได้รับการคัดเลือกโดยตัวแทน อ่า ของประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ โดยนายฮาวเวิร์ด ลุกนิกนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้กล่าวว่าในกำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนอ่านตรงนี้นะข่าวก็คือลูกนิกเนี่ยเขาก็บอกว่ากำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากการลงทุนมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านนะครับอ่าก็สหรัฐเนี่ยจะเป็นเจ้าของนะครับหมดเลยนะครับซึ่งคล้ายคลึงกับการที่ทรัมป์ประกาศเกี่ยวกับการลงทุนของญี่ปุ่นนะครับในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงการค้าที่ตกลงกันไว้เมื่อต้นเดือนนะครับซึ่งมีรายงานว่าถูกท้าทายมากจากโตเกียวแต่ก็กลับกันนะครับอินเดียเนี่ยโดนขึ้นภาษีเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปิดดีลเรียบร้อย เพราะว่าเขาบอกว่าอินเดียมีการทำการค้ากับรัสเซียนะครับก็เลยไม่สามารถลดอัตราภาษีให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสองประเทศที่เพิ่งปิดดีลไปก็มีเกาหลีใต้กับอินเดียนะครับเกาหลีใต้โดนสิบห้าอินเดียโดนยี่สิบห้านะครับ ก็ค่อยๆผ่อนคลายความกังวลลงเรื่อยๆนะทุกคนนะครับเรื่องของสงครามการค้า ต่อไปเราไปดูในตลาดฝั่งเอเชียแปซิฟิกวันนี้นะครับดูว่าตลาดหุ้นนะครับเอเชียแปซิฟิกเช้าวันนี้เป็นไงบ้างเขาบอกว่าตลาดหุ้นเอเชียแปซิฟิกภูมิภาคนะครับซื้อขายแบบผสมผสานในวันพฤหัสบดีเนื่องจากนักลงทุนประเมินภาษีนำเข้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐนะครับและก็สำหรับสินค้าเกาหลีใต้รอรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดสินใจนโยบายของธนาคารกลางญี่ปุ่นก็คือประมาณตอนนี้กี่โมงตอนนี้อ่านเวลาเวลาอัดนะครับ เก้าโมงสี่สิบสาม นะครับ อ่า เก้าโมงสี่สิบสาม แล้วก็ในเรื่องของ ญี่ปุ่นเนี่ยประกาศอัตราดอกเบี้ยตอน สิบโมงนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามด้วยนะครับก็เขาบอกว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันนะครับเมื่อการประชุมนโยบายสองวันสิ้นสุดลงในช่วงบ่ายวันนี้แต่จริงๆก็มีสำนักข่าวบางสำนักนะครับที่เขาบอกว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูตอน สิบโมงนะครับแต่นั้นผมก็คิดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะนะครับน่าจะไม่เกิดอะไรผิดพลาดนะครับ เราไปดูตลาดเช้าวันนี้นะครับ เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย นะครับของออสเตรเลียนะครับปรับตัวนะครับอ่าร่วงลง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับปรับตัวนะครับเปิดมาลบ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงนะครับกอสปีเกาหลีใต้แม้จะได้รับสัญญาณเชิงบวกจากการปรับตัวขึ้นนะครับไอ้การลดลงนะครับของตัวการเรียกเก็บภาษีนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดเปิดบวกนะครับไอ้ปิดปิดลบนะครับ ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเช้านิกเกอิสองสองห้าของญี่ปุ่นนะครับบวกอยู่ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนก็ลบนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีแค่ญี่ปุ่นนะครับที่ยังเปิดบวกตอนแรกกอสปีเกาหลีใต้เปิดมาบวกนะทุกคนแต่พอระยะเวลาซื้อขายผ่านไปก็มีการเข้าสู่แดนลบนะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับในช่วงเช้าวันนี้ เราไปดูกันต่อในปฏิทินเศรษฐกิจค่ำคืนนี้นะครับว่าเราต้องเจอข่าวอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ สิบโมงนะครับอีกประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับก็จะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็บ่ายโมงครึ่งเขาจะแถลงต่อสื่อนะครับแล้วก็ไปดูราคา ซี พี ไอ ของฝั่ง ยุโรปนะครับในช่วงบ่ายนะครับวันนี้นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานในฝั่งยุโรปด้วยตอน สิบหกนาฬิกานะครับถ้าหากอัตราว่างงานออกมาเท่าเดิมนะครับที่ หกจุดสาม นะครับก็ส่งเป็นสัญญาณนะครับเชิงบวกนะครับต่อค่าเงินยูโรก็อาจจะกดดันดอลลาร์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในค่ำคืนนี้นะครับจะมีการรายงานตัวเลข พี ซี อี นะครับ Price Index นะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีทั้งแบบ Headline แล้วก็ Core พี ซี อี นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น Headline เนี่ยเขาคาดการณ์แบบเดือนต่อเดือนไว้ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากครั้งที่แล้ว ส่วนตัวเลข Core พี ซี อี แบบปีต่อปีนะครับเขาคาดการณ์ว่าเท่าเดิมนะครับ คืนนี้ก็ต้องไปรอติดตามนะครับในตัวเลขของ พี ซี อี แล้วก็จะมีนะครับตัวเลขของการว่างงานรายสัปดาห์แต่มองว่าการว่างงานรายสัปดาห์นะครับน่าจะไม่รุนแรงมากนะครับ เขาน่าจะโฟกัสไปที่ พี ซี อี เป็นหลักนะครับ ก็คืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์นะครับด้วยกันนะครับตอน สิบเก้านาฬิกานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมาไลฟ์ตัวเลข พี ซี อี ไปด้วยกันและพร้อมวิเคราะห์สดนะครับพาเทรดไปด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับส่วนเช้าวันนี้นะครับการวิเคราะห์ทางฝั่ง Fundamental ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่ง Technical กันนะครับว่าในช่วงเช้าวันนี้จนถึงบ่ายวันนี้นะครับมีแนวโน้มและทิศทางยังไงต่อผลการประชุมเฟดเมื่อคืนนะครับจะส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวลงลงต่อหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ ในฝั่งของ Technical Analysis เช้าวันนี้นะครับทุกคนเราดูที่ค่าเงินดอลลาร์ฝั่งขวามือก่อนนะครับค่าเงินดอลลาร์นะครับสามารถยืนเหนือบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดสาม ที่ผมบอกไปได้แล้วนะครับเป็นการทำลายนะครับโครงสร้างของขาขึ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยืนราคาที่ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับมีโอกาสที่ดอลลาร์จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับส่วนราคาทองคำมีการ rebound เล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านบริเวณแนวต้านนะครับบริเวณราคา สามพันสามร้อย กลับขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากราคาทองคำทองคำไม่สามารถยืนราคา สามพันสามร้อย ยังแนะนำนะครับเข้าสู่สถานะ sell เหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานนี้ผมแนะนำนะครับว่าราคาเนี่ยมีการปรับขึ้นนะครับแล้วก็ให้เข้า sell นะครับลงมาวันนี้ยังมองว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับจุดเข้า sell บริเวณราคา สามพันสามร้อย นะครับไม่ควรเกิน สามพันสามร้อยห้า หากราคาจะลงต่อนะครับแล้วก็จุดตัดขาดทุนวันนี้นะครับราคา สามพันสามร้อยสิบสอง ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เก็งกำไรหน้า sell นะครับถึงแม้ราคาจะมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับแต่เป็นการ rebound จากแรงซื้อในระยะสั้นนะครับมองว่าในช่วงบ่ายนะครับตอนตลาดยุโรปเปิดอาจจะมีการเทขายอีกรอบนะครับราคาทองคำนะครับมองไว้ต่ำสุดนะครับของวันนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับมีโอกาสปรับตัวร่วงลงต่ำสุดนะครับจนถึงราคา สามพันสองร้อย ห้าสิบ นะครับดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรืออาจจะร่วงลงถึงราคา สามพันสามร้อยสี่สิบ เอ้ย สามพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ จุด ที่จะเข้า order buy นะครับบริเวณราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ และ สามพันสองร้อยสี่สิบ ส่วนขา sell นะครับราคาปรับตัวขึ้นนะครับไม่ทะลุผ่าน สามพันสามร้อย นะครับแนะนำเข้า sell นะครับหรือราคาขึ้นมาที่บริเวณราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ก็เริ่มเข้าสถานะ sell ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าราคาทองคำนะครับจะปรับตัวร่วงลงต่อเก็งกำไรหน้า sell จะได้เปรียบกว่านะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้นะครับถึงช่วงบ่ายนะครับก่อนที่คืนนี้เราจะเจอกันในช่วงหนึ่งทุ่มนะครับก็ให้ใช้แผนนี้เทรดไปก่อนนะครับเด้งขึ้นมา sell นะครับจนกว่าราคาจะลงไปบริเวณราคา สามพันสองร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ ค่อยเข้าสู่สถานะ buy นะครับ ทองคำในระยะยาวเริ่มเสียโมเมนตัมในฝั่งของขาขึ้นแล้วนะครับใน time frame day นะครับก็ลงมาทดสอบบริเวณ low แล้วนะครับแล้วก็หลุด low ของตัวก่อนหน้านะครับที่บริเวณราคา สามพันสองร้อยแปดสิบสาม ลงมาได้นะครับก็มองว่าราคาน่าจะลงต่อถึงราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ ได้นะครับ ก็เป็นโมเมนตัมในฝั่งของขา sell นะครับช่วงนี้ราคาทองคำ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับ MONETA เทรดซ้ำทำกำไรนะครับ